เรายังอยู่ใน มาตราเกิลกันอยู่นะคะ ในวิชาภาษาไทย ให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคนะคะ คำ ที่ประโยคที่มีคำในมาตราเกิลนะ ประโยคแรกนะคะ ให้นักเรียนอ่านตาม ชาวนาใช้เคียวเกี่ยวข้าว
ชาวนาใช้เคียวเกี่ยวข้าว
พ่อแจวเรือไปตลาด
พ่อแจวเรือไปตลาด
วันนี้แม่ทอดไข่ดาว
วันนี้แม่ทอดไข่ดาว
ไส้กรอกและน่องไก่
ไส้กรอกและน่องไก่
ฉันไปดู เอาใหม่ ฉันไปดูแข่งเรือยาว
ฉันไปดูแข่งเรือยาว
ประโยคต่อมา ครูสุ่มให้อ่านดีกว่า ปามี่ ปามี่ได้ยินครูไหม
ค่ะ
โอเคปามี่อ่านประโยคที่หนึ่งตรงนี้ ประโยคแรก
น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวมา ในเชี่ยวมา มากใน ฤดูฝน
คำนี้อ่านว่าเชี่ยวนะคะ ชอเอี้ยววอเชี่ยวเชี่ยวเอกเชี่ยว ประโยคแรกคือ น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวมากในฤดูฝนนะต่อมา นับดาว นับดาวประโยคที่สองค่ะ
ไปคอนโน
นับดาวเปิดไมค์ก่อนค่ะ อ่านประโยคที่สอง
อ้าว
นับดาวทำไมคุณไม่ได้ยินเสียงนับดาวเลย
หรือว่านับดาวอ่านไม่เป็น
ก็อ่านเอาแบบ
อ่ะ
เนี่ย
นับดาวอ่านตามครูนะ เด็กๆแข่งขันวิ่งเปรี้ยว
เปรี้ยว
กันอย่างสนุกสนาน
อืม
โอเค ครูไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าครูได้ยินปากนับดาวพูดตามครู ใบเฟิร์น
เนี่ย นั่งดู เนี่ย
ใบเฟิร์น
เนี่ยอ่านเลยอ่าน
ไปเป็นหนู
ใบเฟิร์นอ่านประโยคที่3ค่ะ
จะ อยากส่งเสียงดังคำยาวนะคำสุดท้ายอ่ะ
ยา
เป็นสองบรรทัด
จอเอียวอเจียว
แม่เนี่ย รบกวนคนอื่น
เจียวตี
อย่าส่งเสียงดังเกี้ยวจ้ารบกวนคนอื่นนะ
อย่าส่งเสียงดังเจี๊ยวจ้าวรบกวนคนอื่นนะ ต่อมาประโยคสุดท้าย โชกุน
เอ้ยไม่ใช่เพราะว่าหนูหรอก
โชกุนประโยคสุดท้ายครับ
ดาวเอาอ่าน
ตายเมื่อวานเนี่ย พรุ่งนี้อาจจะโดน
ต้อง
เราต้อง บอกชื่อหนู สามัคคี
เราต้องสามัคคี
กลมอะไร
กลม
ก็
เกลียว
กลมเกลียว
กันไว้
กันไว้
สังคม
ครูค่ะขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ ได้
เจริญ
เจริญ
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ประโยคสุดท้ายคือเราต้องสามัคคีกลมเกลียวกันไว้สังคมจะได้เจริญก้าวหน้านะคะ
คล่องเลย
ต่อมาเขาให้นักเรียนนะคะอ่านบทร้อยกรองต่อไปนี้แล้วช่วยกันบอกว่า คำที่อยู่ในมาตราเซลล์เนี่ยมีคำไหนบ้างนะ ให้นักเรียนอ่านตามนะคะ หนูแพรวหนูแพรหนูแพรวหนูพาว
หนูแพรหนูพาว
หนูแพรวหนูพราว
ลูกสาวพ่อแก้ว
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 คุณแม่ชื่อแวว
แม่ชื่อ
คุณชื่อแวว
แวว
อยู่แถวลาดพร้าว
แวว
อยู่แถวลาดพร้าว
อยู่แถวแลทับ
หน้าตาบ้องแบ๊ว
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 เสียงแจ๋วผิวขาว
เสียงแจ๋วผิวขาว
เสียงแถวผิวขาว
ชอบติดตามข่าว
ชอบ
ชอบติดตามข่าว
ตามข่าว
เรื่องราวท่องเที่ยว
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 ชอบกินมันแก้ว
ชอบกินมันแก้ว
ชอบ กินมันแก้ว
เผือกแห้วข้าวเหนียว
เผือกแก้วข้าวเหนียว
เผือกแค่
ก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยว
ก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยว
เตี๋ยว
ไข่เจียวไข่ดาว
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 นั่งเรือไปเที่ยว
นั่งเรือไป
นั่งเรือไป
เที่ยว
เที่ยว
ไปเลี้ยวปากอ่าว
ไปเลี้ยวปากอ่าว
ไป
เห็นดงมะพร้าว
เห็นดงมะพร้าว
ปลูกยาวเป็นแนว
ปลูกยาวเป็นแนว
ชาวนาหนุ่มสาว
ชาวนาหนุ่มสาว
เกี่ยวข้าวเป็นแถว
เกี่ยวข้าวเป็นแถว
ทำงานคล่องแคล่ว
ทำงานคล่องแคล่ว
ล้วนแล้วแม่เกิล
ล้วนแล้วแม่เกิล
อ่ะคราวนี้ครูสุ่มถามนักเรียนทุกคนเงียบนะคะ สุ่มถามว่าในแต่ละบรรทัดมีคำที่เป็นแม่เกิลคำไหนบ้าง จิรวัฒน์สุดท้าย จิรวัฒน์ในบรรทัดที่หนึ่งมีแม่เกิลเป็นคำไหนบ้างคะบอกครูหน่อย
มันเริ่มทางไหนบ้าง
แม่เกิลคือคำที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด มีคำไหนบ้าง
แพรว
มีแพรว มีพาว มีคำว่าอะไรอีก
สาวแก้ว
สาว แล้วก็ แก้ว
แก้ว
อย่าตอบแทนเพื่อนหมดเลย ต่อมาเจ้านาย เจ้านายครับ บรรทัดที่สองครับ มีคำที่อยู่ในแม่เกิลคำว่าอะไรบ้าง บรรทัดที่สอง
แววแถวพร้าวค่ะ
แวว แถวพร้าวโอเค เก่งมาก ต่อมาบรรทัดที่สาม ลักษินาหอมสุคน ลักษินา ลักษินาตอบบรรทัดที่สามค่ะ ว่ามีคำที่อยู่ในแม่เกิลมาตราเกิลกี่มีคำไหนบ้าง คำว่าแบล
คือเรื่องมันหนูอีกละ
แบล แจ๋ว ผิว แล้วก็ขาว ต่อมาบรรทัดที่สี่ เนท ใครชื่อเนทมีชื่อเนทด้วยเหรอ
หนึ่ง
เนทบรรทัดที่สี่
ข่าว
ข่าว
ข่าว ลาว
แล้วก็ลาวนะคะมีสองมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า
อะไร พูดเบาๆก็ได้
มีคำหนึ่งคำว่าอะไรเอ่ย
อืม
เที่ยว
เที่ยวค่ะ
เบา
เที่ยว ต่อมาศิลาลม ศิลาลมบรรทัดนี้
คะ
ๆอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะปิดไมค์แล้วเราคุยกันดีกว่า
บรรทัดแถวค่ะ เอ๊ะ
สวัสดีครับคุณครู
อะไรนะคะ
เนี่ยบรรทัดที่ครูชี้อยู่เนี่ยเมาส์ครูชี้อยู่
โอเค
มองเห็นไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ
มองเห็นไหม
ก
อ่ะตอบครู
L W
คำว่าอะไรเอ่ย
มอง
L ค่ะ
คำว่าแก้วต่อมา มีคำว่าอะไรอีก
L L
อ่ะคำต่อไป
ข้าวค่ะ
แห้ว ยังมีอีก
ข้าวเหลืองค่ะ
คำว่าข้าวแล้วก็คำว่าเหนียวนะคะต่อมารัตนรัตน์ บรรทัดที่ครูชี้อยู่ค่ะ
ก
คำว่าอะไรเอ่ย ที่อยู่ในมาตราเกิล
ใครคะ
รัตนรัตน์ รัตนรัตน์อยู่ไหม
กวยค่ะ
หวยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดไม่ได้อยู่ในมาตราเกิลมาตราเกิลคือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะมีคำว่าอะไร คำว่าอะไรเนี่ย ตอเอีย
เกี๊ยวค่ะ
มีคำว่าเกี๊ยวแล้วก็มีคำว่าอะไร เตี๋ยว
เตี๋ยว
เตี๋ยวกับเกี๊ยวต่อมาอันข้างหลังมีคำว่าอะไรบ้าง
เจียวค่ะ
เจียวกับ
ดาวค่ะ
ดาวต่อมาณรา Thip นรา Thip บรรทัดนี้ มีคำว่าอะไรที่อยู่ในมาตราเกิลบ้าง ว่าอะไรเอ่ย ท่อเอี้ยวอเที่ยวเที่ยวเอก
เที่ยว
เที่ยวมีคำว่าเที่ยว ประโยคข้างหลังมีคำว่าอะไร ลอเอียวอเลี้ยวเลี้ยวโท
เจียว
ครูขา
เจียว
ค่าวิทยาศาสตร์ ได้เรียนไหมคะ
เรียนค่ะ อ่ะ นารา Thip อันสุดท้ายอ อาวออาวอาวเอก
อ้าว
อาวไม่ใช่อ้าวนะคะ ถ้าอ้าวจะเป็นไม้โทตอนนี้ ก็คืออ่าวคำว่าอ่าว ต่อมา นันทพัฒน์นาทุม นันทพัฒน์คะ
เดี๋ยวไปดูสิ
บรรทัดนี้ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราเกิล
ได้ยินครูพูดไหมน่ะ
บรรทัดไหนเนี่ยเอาดูที่มีคำอะไรที่จะเกิดด้วยวอแหวน คำ
พอก่อนแล้วก็มาพออันนี้แล้วก็มาพอนั่น
คำว่าพร้าวนะคะมะพร้าว ประโยคข้างหลังคือคำว่าอะไรเอ่ย
คุณครูให้ทำอะไร
ก็เรียนอยู่นี่ไง
มีคำว่าอะไรบ้างคะ
เนี่ยคำอะไรเนี่ย แล้ว
แก้ว
ยาวกับ แนว คำว่ายาวกับคำว่าแนวน้องอิม
คิดทำไม
อิมคะอิม น้องอิมบรรทัดนี้ค่ะ
ชาว
มีคำว่าชาว
หนาสาวค่ะ
สาว ประโยคข้างหลังคือ
เรียง
เกี่ยว
แถว
ข้าวด้วยนะคะข้าวแล้วก็แถวด้วย ต่อมาประโยคสุดท้าย ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นประโยคสุดท้ายค่ะ
ทำงาน
แป๊บนึง ครูถามว่ามีคำไหนบ้างที่อยู่ในมาตราเกิล
คล่องแค ล่ว คล่องแคล่ว
คำว่าคล่องแคล่วคำว่าแคล่วนะคะ อะไรอีกเอ่ย ว่าอะไร
แม่ แล้วแม่เกย
คำว่าแล้วก็
เกย
เกิลนะคะที่อยู่ในมาตราเกิลคราวนี้ ให้นักเรียนมาเปิดใบงานที่5ของวิชาภาษาไทยค่ะ จะเป็นรูปหน้าตาเหมือนของครูเลยนะคะใบงานนี้เขาให้นักเรียนนะคะ คิดคำที่อยู่ในมาตราเกิลตามหัวข้อที่กำหนดให้ โดยชื่อนั้นจะต้องเป็นชื่อสิ่งของชื่อพืชแล้วก็ชื่อสัตว์นะคะทั้งหมด10คำเท่ากับ10คะแนนแล้วก็ให้นักเรียนนะคะตกแต่งระบายสีให้สวยงาม จะเจอในหน้าตาเหมือนของครู ชื่อสิ่งของที่นักเรียนคิดว่าอยู่ในมาตราเกิลที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด แต่เป็นชื่อสิ่งของนักเรียนคิดว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง
แก้วค่ะ
คำว่าอะไร
แก้วครับ
คำว่าแก้วนะคะ
เกี่ยวเกี่ยวครับ เกี่ยวเกี่ยว
ใครคิดได้เขียนลงไปได้เลย
รอแป๊บนึงนะครู
อ่ะก็เขียนลูก
แก้วค่ะ
อ่ะเขียนเลยลูกแก้ว
แก้วก็ได้
แก้วก็เดียวก็ได้แล้วก็เกลียว
เตี๋ยว
อ่ะ ขึ้นหนึ่ง นี่จะเข้า
มีเรื่องไง อร่อย ห้ามกินป๊อกกี้หมดนะ กินหมดก็ได้แต่เหลือไว้ให้หนูด้วย
คุณครูขาขออนุญาตไปกินน้ำนะคะ
ไม่ค่ะ ครูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
สิ่งของอันแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็น แก้ว ก็เขียนคำว่าแก้วลงไปเลย อันที่สองจะเป็นอะไรดี
เตี๋ยวค่ะ
ฮะ
เตี๋ยวค่ะ ปล่อยอย่างอ่ะ
เตี๋ยว
ไม่ปล่อย
เตี๋ยวเหรอ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นของกินหรือเปล่า
ว่าว ครับว่าว
คำว่าว่าว อะไรอีกหนึ่งอย่างดี ที่เป็นสิ่งของ
ตะหลิวครับ
เดียวครับ
ตะหลิว
อืม
ตะหลิวหรือใครจะเขียนคำว่าเคียวเกี่ยวข้าวก็ได้
ข้อมูลอะไร
ว้าว ว้าว ว้าว
ต่อมา เป็นชื่อของพืชแต่ว่าอยู่ในมาตราเกิล
ข้าวค่ะใช่ไหมคะ
สะกด
มะพร้าวครับ
มะพร้าว
ย่าชิมเสร็จแล้วนะ
ข้าว
มะพร้าวนะคะ
มะนาวครับ
มะนาวก็ได้มะนาว
มะนาว มะนาวก็ได้
ก็เขียนได้แล้วลูก
มันแก้วครับ
มันแก้ว
เก่งจังเลย มาเขียนทีนี้
ถั่วเขียวครับ
ถั่วเขียวก็ได้
น้ำมะนาวมันแก้ว เพิ่มเรียนรู้
ถ้าตั้งใจก็รู้อยู่หรอกแต่
ต่อมามาดูชื่อสัตว์บ้างค่ะ ชื่อสัตว์ที่สะกดด้วยตัววอแหวน อะไรได้บ้าง
แมวค่ะ
แมว ฮะ
ค้างคาวครับ
ค้างคาวเหรอ
แมวค่ะ
ยกไปเลยยกไปเลยเร็วๆครูจะสอน
แมว
ยกกล่องไม่สอน
นกแก้ว
ค้างคาว ค้างคาว นกแก้วก็ได้เพราะว่าคำว่าแก้วมี
จะไม่ให้ยก ของได้ยังไงคะย่า เดี๋ยวหนูก็จะมา
วอแหวนเป็นตัวสะกด
ค่ะก็ต้องมาระบายสีอยู่นี่ ยังรู้เลยแล้ว
คำสุดท้ายเอาอะไรดีคะ สุดท้ายเอาอะไรดี
ไม่รู้
ชื่อสัตว์ชื่อสุดท้ายเอาอะไรดีเอ่ย ไหนใครคิดได้ มีแมว มีค้างคาว มีนกแก้วแล้วเหลืออีกหนึ่งคำเป็นอะไรดีคะ
กวางค่ะเสือดาวครับ
ฮะ
ครูเขียนไม่เสร็จเลย
กวางค่ะเสือดาวครับ
เสือดาว
เสือดาวครับ
เสือดาว เสือดาวเหรอ
ได้เสือดาวได้
เสือดาว
ก็ได้
เสือดาวค่ะ
อ่า
เสือดาวครับ
เสือดาวหรือเหยี่ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้นะ
เหยี่ยวเอา เอาเหยี่ยวดีกว่าลูก
ไม่อะ เสือดาวก็ชอบ
อ่ะ
อืม
คราวนี้ถ้านักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตกแต่งให้สวยงามเหมือนเดิมนะ
ตก
ครูก็เขียนเองไม่เขียน
แก้ว
วันนี้มีเพื่อนเข้ามาเรียน 27 คนเลย
เอาเร็วๆเถอะค่ะคุณเอ้ย
ภาพต่อไปหนูเรียนกับ teacher นะคะ